พามาดูกันก่อนนะครับสำหรับยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟป่าเผาเกาะมาวีเกาะใหญ่อันดับสองของรัฐฮาวายสหรัฐซึ่งล่าสุดก็พบนะครับว่าเพิ่มสูงขึ้นเป็นหกสิบเจ็ดคนนะครับแล้วก็สูญหายไปอีกมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนไร้ที่อยู่อาศัยไปหลายพันคนและอาคารนั้นก็ถูกเผาพังเสียหายไปมากกว่า หนึ่งพัน หลังครับทำให้เหตุการณ์ไฟป่าครั้งนี้ก็นับแหละครับว่าเป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตมากที่สุดในรัฐฮาวายแซงหน้ายอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับและล่าสุดในตอนนี้พบว่าไฟป่าสามจุดใหญ่นั้นยังไม่สามารถที่จะควบคุมได้และตัดขาดพื้นที่ทางด้านตะวันตกของเกาะออกจากส่วนที่เหลือของเกาะนะครับ ทางด้านของจอร์จกรีนผู้ว่าการรัฐฮาวายก็ออกมาย้ำเตือนนะครับว่ายอดผู้เสียชีวิตนั้นอาจที่จะพุ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับในขณะที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นเริ่มเข้าไปลงพื้นที่เพื่อค้นหาภายในอาคารบ้านเรือนที่พบว่าถูกไฟป่าเผาไหม้และอาจว่าจะพบคนที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ในขณะที่ทางด้านของชาวเมืองลาไฮนาและนักท่องเที่ยวก็ต่างเล่านะครับว่าสภาพของเมืองเนี่ยคือเปรียบเสมือนกับว่าโดนระเบิดลงนะครับสามารถเห็นภาพของเพลิงไหม้บ้านเรือนแล้วก็ยานพาหนะขณะที่กำลังอพยพเหลืออาคารอยู่ไม่กี่หลังเท่านั้นนะครับที่รอดจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ พบว่าทางการสหรัฐนะครับได้มีการออกประกาศภาวะฉุกเฉินสุขภาพในฮาวายนะครับหลังจากที่ผู้นำของสหรัฐอย่างโจไบเดนประกาศภาวะภัยพิบัติใหญ่ด้านยามชายฝั่งสหรัฐแถลงเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับว่าสามารถที่จะช่วยชีวิตคนเกือบ ยี่สิบ คนขึ้นจากน้ำที่ฮาวายได้นะครับ ส่วนทางด้านของเจฟ เบโซสผู้ก่อตั้งเว็บ Amazon ก็ได้มีการประกาศบริจาคเงินจำนวน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์หรือว่าถ้าเกิดว่าจะคิดเป็นเงินไทยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน ภาพล่าสุดในมาวีนะครับก็จากภาพจะเห็นนะครับว่าการจราจรค่อนข้างจะติดขัดครับในเส้นทางเข้าสู่เมืองหลังจากที่ทางการนั้นได้เปิดเผยว่าอนุญาตให้ชาวเมืองที่หนีไฟป่านั้นสามารถกลับมาที่บ้านได้แล้วแต่ต้องกลับไปพบกับบ้านที่ถูกเผาวอดจนเหลือแต่ซากนะครับโดยที่จากข้อมูลก็พบว่าเมืองดังกล่าวนี้ก็นับแหละครับว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งพบว่าเสียหายมากที่สุดร้อยละแปดสิบของเมือง ในตอนนี้ก็พบว่าทางการนั้นได้มีการประกาศเคอร์ฟิวห้ามออกนอกบ้านยามวิกาลตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มจนถึงหกโมงเช้าและยังพบว่ามีไฟฟ้ายังดับเมื่อวานนี้นะครับในบ้านเรือนอีกมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หลังอีกด้วย ส่วนทางด้านของเจ้าหน้าที่ฮาวายนั้นก็เปิดเผยว่ายังคงพยายามหาสาเหตุที่ไฟป่านี้เผาเกาะมาวีและเมืองดังกล่าวนี้นะครับโดยที่ประชาชนนั้นไม่ได้มีการรับการแจ้งเตือนเอาไว้ล่วงหน้าอีกด้วยครับ
ไปดูสถานการณ์ที่โบลิเวียค่ะล่าสุดประกาศภาวะฉุกเฉินในจังหวัดซันตาครูสเมื่อวานนี้หลังมีไฟป่าอย่างน้อยหกจุดในจังหวัดนี้แล้วก็ประกาศเตือนไฟป่าในระดับสีส้มนะคะ โดยไฟป่าจุดหนึ่งเกิดขึ้นใกล้ๆกันกับสนามบินนานาชาติวิรูในซานตาครูสเจ้าหน้าที่ก็เร่งดับไฟป่าจุดที่เกิดเหตุค่ะอยู่ใกล้กันเลยนะคะกับรันเวย์ของสนามบินไฟป่าลามเร็วมากค่ะเป็นเพราะว่ามีความแห้งแล้งในบริเวณดังกล่าวและกระแสลมแรงด้วยเจ้าหน้าที่ต้องประกาศปิดเส้นทางเข้าสู่สนามบินหลังจากไฟป่ามีควันนะคะแล้วก็ส่งกลุ่มควันขนาดใหญ่ลอยขึ้นไปปกคลุมทั่วท้องฟ้ารวมถึงท้องฟ้าเหนือถนนใกล้สนามบินส่งผลทำให้ทัศนวิสัยลดต่ำลงเรียกว่าแทบมองไม่เห็นเส้นทางเลยค่ะส่วนทุ่งหญ้าด้านข้างที่เลียบไปกับแนวถนนไฟป่าก็ลามไปเผาเช่นเดียวกันนะคะสภาพไหม้ดำเป็นตอตะโกไปตลอดแนวถนนแต่ก็ไม่มีการประกาศปิดถนนแต่อย่างใดนะคะเนี่ยค่ะควันนี่คือหนามากจริงๆนะคะมองเห็นในระยะที่ต่ำมากค่ะสำหรับทัศนวิสัยแต่อย่างไรก็ตามก็ยังปล่อยให้รถนั้นใช้เส้นทางกันอยู่นะคะนอกจากนี้แล้วค่ะยังมีภาพของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงช่วยเหลือชีวิตของนกที่อยู่ในภาวะขาดน้ำเนื่องจากไฟป่านะคะคือพยายามป้อนน้ำหวานให้มันกินเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากไฟป่าค่ะ
ครับ
ไปต่อกันที่พายุขนุนค่ะตอนนี้ถือว่าสลายตัวไปแล้วนะคะหลังจากถล่มกรุงเปียงยางเมืองหลวงของเกาหลีเหนือเมื่อวานนี้แล้วก็ถล่มเกาหลีใต้เมื่อวันก่อนหน้าโดยสำนักอุตุนิยมวิทยาเกาหลีใต้ได้รายงานว่าพายุขนุนถล่มเกาหลีใต้นานประมาณ สิบหก ชั่วโมงก่อนที่จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันแล้วก็พัดขึ้นเหนือค่ะไปถล่มเกาหลีเหนือจากนั้นสลายตัวไป ความเสียหายในเกาหลีใต้ทำให้มีฝนตกหนักน้ำท่วมในหลายพื้นที่รายงานผู้เสียชีวิตหนึ่งคนสูญหายหนึ่งคนในเมืองแทกูแล้วที่แม่น้ำลำคลองต่างๆทั่วทั้งเมืองนะคะไหลล้นตลิ่งขึ้นมาประชาชนได้รับการประกาศเตือนให้อพยพล่วงหน้ามากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนอุโมงค์ทางลอดใต้ถนนก็ประกาศปิดมากถึง สองพันสี่ร้อย แห่งทั่วประเทศด้วยนะคะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เกาหลีใต้เพิ่งได้รับบทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์น้ำท่วมอุโมงค์ลอดใต้ถนนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบสี่ คนเมื่อช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะช่วงเวลาที่มีภาพของฝนตกหนักแบบนี้การจราจรเป็นอัมพาตไม่ว่าจะทางบกทางน้ำรถไฟและทางอากาศเจ้าหน้าที่รัฐบาลก็รายงานว่าเกิดน้ำท่วมดินถล่มหลายจุดอาคารบ้านเรือนเสียหายไปสามร้อยหกสิบหลังในจำนวนนี้ค่ะเป็นอาคารหน่วยงานราชการหนึ่งร้อยแปดสิบสี่หลังและส่วนใหญ่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นจุดที่พายุพัดขึ้นฝั่งนะคะ ส่วนที่เกาหลีเหนือขนุนทำให้เกิดฝนกระหน่ำอย่างหนักเลยเมื่อวานนี้ทางการประกาศเตือนภัยพายุล่วงหน้าก่อนที่พายุจะเข้าแล้วก็ยังทำในสิ่งที่น้อยครั้งจะทำค่ะคือการประกาศนะคะโดยสถานีโทรทัศน์ของรัฐบาลรายงานข่าวกลางดึกเกี่ยวกับพายุขนุนระบุว่าขนุนสร้างความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นทำให้กิ่งก้านต้นไม้หักแต่ไม่ถึงกับทำให้หักโค่นทั้งต้นโดยย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะเกาหลีเหนือเคยรายงานข่าวกลางดึกครั้งสุดท้ายตั้งแต่สามปีก่อนนะคะตอนปีคศสองพันยี่สิบตอนนั้นเนี่ยก็เป็นรายงานข่าวพายุเช่นเดียวกันก็คือพายุไต้ฝุ่นบาวีที่ถล่มเกาหลีเหนือในปีนั้นค่ะ
ครับแล้วก็มีรายงานนะครับว่ารัสเซียเองนั้นก็กระทบจากพายุขนุนไปด้วยนะครับแล้วก็มีตัวเลขสำหรับผู้เสียชีวิตล่าสุดเนี่ยอยู่ที่สามคนทางตะวันออกไกลของรัสเซียนะครับ มาดูกันที่จีนกันบ้างนะครับเกิดเหตุการณ์สำหรับดินโคลนถล่มเมืองซีอานทางภาคเหนือหลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักรอบใหม่นะครับส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและพบว่ามีคนที่เสียชีวิตไปสองคนแล้วก็รอดชีวิตสี่คนจากใต้ซากโคลนถล่มนะครับโดยที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นสามารถที่จะช่วยดึงตัวออกมาได้ทันนะครับแต่ยังคงมีผู้สูญหายอีกประมาณสิบหกคนซึ่งคาดว่าถูกทับอยู่ใต้ดินโคลนถล่มนะครับ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้มีการรายงานยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมมณฑลเหอเป่ยมานานราวสองสัปดาห์ซึ่งก็เพิ่มขึ้นนะครับเป็นตัวเลขที่ยี่สิบเก้าคนแล้วก็สูญหายไปเกือบยี่สิบคนนะครับทำให้ยอดรวมผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่และดินโคลนถล่มในภาคเหนือของจีนก็เพิ่มขึ้นเป็นแปดสิบคนและสูญหายไปมากกว่าสามสิบคนนะครับ จีนเองในตอนนี้ยังคงเจอกับปัญหาน้ำท่วมใหญ่ในภาคเหนือมายาวนานต่อเนื่องสองสัปดาห์แล้วหลังจากที่เกิดฝนตกหนักที่สุดนะครับเนื่องมาจากว่าพายุมรสุมและซ้ำเติมด้วยไต้ฝุ่นทกซูรี เมื่อวานนี้นะครับยังพบว่าเกิดฝนตกหนักในเมืองซีอานจนเกิดดินถล่มดังกล่าวซึ่งทางสำนักข่าวท้องถิ่นรายงานว่าฝนตกหนักเมื่อวานนี้ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันบนภูเขาและทำให้มีโคลนถล่มลงมาจากภูเขาอีกด้วยนะครับ ในขณะที่ความเสียหายในซีอานพบว่าบ้านสองหลังนั้นปรากฏว่าถูกกระแสน้ำพัดลอยไปโครงสร้างพื้นฐานเสียหายจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นถนนหลายสายสะพานหลายแห่งและยังพบว่าเกิดไฟฟ้าดับอีกด้วยนะครับ